ก่อนจะพบว่า สุนัขตัวนั้นไม่ได้เห่าใส่พระ แต่มันกำลังพยายามเตือนภัยบางอย่าง บางอย่างที่ถูกฝังอยู่ใต้กุฏิเก่าร้าง และความจริงที่มันพาไปเจอ เปลี่ยนทุกอย่างในวัดแห่งนั้นตลอดกาล ลมเย็นยามเช้าพัดใบไม้ไหวเบาๆตามแนวป่า เสียงนกร้องจิบจ๊าบแว่วมาแต่ไกล พระธุดงค์รูปหนึ่งเดินเท้าเปล่าบนทางดิน จีวรสีหม่นสะบัดตามแรงลม ฝ่าแสงแดดอ่อนๆท่ามกลางความเงียบสงบของวัดร้างกลางป่า เขาหยุดหน้ากุฏิเก่าไม้ผุที่ดูราวกับถูกลืมเลือนไปหลายปี ข้างในมีเสียงครางเบาๆดังลอดออกมา โฮ่ง เสียงคำรามต่ำหนักแน่น ดุดัน เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดตัวโตโผล่ออกมาจากเงามืด ขนดำเงาตาแดงกล่ำ มันยืนขวางอยู่ตรงหน้าคำรามไม่หยุด พระยกมือขึ้นในท่าปลอบประโลม เสียงพูดของท่านอ่อนโยนนิ่งสงบ โยมไม่ต้องกลัว แต่เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดไม่ถอยแม้ก้าวเดียว กลับคำรามดังขึ้นฟันขาววับแลบออกมา พระพยายามเอื้อมมือเข้าไปช้า หาหะ จังหวะนั้นเอง มันกระโจนใส่ เสียงกัดดังงับ เลือดไหลซึมจากแขนของพระทันที ท่านทรุดลงช้า หาหะ แต่ไม่ได้ร้องสักคำ ขณะเดียวกัน ใต้พื้นไม้ของกุฏิที่ถูกกัดทะลุ บางอย่าง ขยับ เสียงกรอบแกรบดังขึ้นจากใต้แผ่นไม้ เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดเปลี่ยนท่าทีทันที มันหันขวับไปมองพื้น จากคำรามกลายเป็นเห่าเสียงดังโหยหวน มันขุดพื้นไม้ด้วยกรงเล็บอย่างบ้าคลั่ง พระที่นั่งแน่นิ่งเริ่มลืมตาอีกครั้ง ท่านมองตามการกระทำของสุนัขด้วยดวงตาสั่นระริก แล้วกลิ่นบางอย่างก็ลอยมาแตะจมูก กลิ่นเหม็นเน่าจาง หาหะ กลิ่นที่ไม่ควรมีในวัด กลิ่นของความตาย พระกลั้นหายใจ มือที่สั่นเทาพยายามยันพื้นให้ลุกขึ้น แต่เลือดยังไหลไม่หยุด เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดขุดไม้จนแผ่นหนึ่งหลุดออก รูเบอร์เริ่มเผยให้เห็นโพรงมืดด้านล่าง กลิ่นเน่าโชยแรงขึ้นทันที สายลมเปลี่ยนทิศพัดกลิ่นนั้นเข้าสู่ปอด พระเบือนหน้าหนีแต่สายตายังจับจ้องโพรงนั้น เสียงเห่าสุนัขหยุดลงกระทันหัน มันถอยหลังหางตกขนตั้งชัน พระค่อยๆขยับตัวเข้าไปใกล้ แสงแดดส่องผ่านช่องไม้ลงไปในความมืด แล้วท่านก็เห็น เศษผ้าจีวรสีหม่นที่เปรอะเลือด ร่างที่เหี่ยวย่นมือแห้งกรังที่ยื่นโผล่ขึ้นมาจากดิน พระเบิกตากว้าง มันไม่ใช่แค่โครงกระดูก แต่มือข้างนั้นกำลูกประคำไว้แน่น และมีบางอย่างแกว่งไกวในเงามืด เหมือนใครกำลังขยับ พระกลืนน้ำลายช้า หาหะ เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดครางต่ำในลำคอ แล้วมันก็หันหน้ากลับมามองพระ ดวงตาของมันสะท้อนบางอย่างที่ไม่ใช่ความกลัว มันคือความเศร้า หรือความรู้ผิด พระเหลือบมองสุนัขแล้วหันกลับไปยังโพรง ก่อนจะพูดเบา หาหะ ที่นี่ เคยมีพระอีกองค์ เสียงกรอบแกรบใต้พื้นดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เหมือนเสียงใครกำลังคลานขึ้นมา พระชะงัก เสียงคลานใกล้ขึ้นทุกวินาที แต่พระไม่ขยับหนี สายตาจ้องโพรงนั้นแน่นิ่ง เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดเริ่มหอนยาว เสียงสะเตือนใจแฝงความเศร้าและหวาดหวั่น มือเหี่ยวย่นอีกข้างค่อยๆโผล่พ้นพื้นดิน พระยื่นมือออกไปแม้ยังมีเลือดไหล แต่แววตาเต็มไปด้วยคำถาม และแล้ว ใบหน้าที่ถูกฝังครึ่งหนึ่งใต้ดิน เผยโฉมขึ้นช้า หาหะ ผิวซีดขาวดวงตาปิดสนิท ริมฝีปากแห้งแตกแต่กระตุกเบาๆเหมือนกำลังจะพูด พระพึมพำ ท่านคือพระอาจารย์รัตน์ ชื่อที่หายไปจากวัดนี้นานหลายปี ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่าน มีเพียงข่าวลือว่าท่านออกธุดงค์แล้วไม่กลับมาอีกเลย แต่ตอนนี้ ศพของท่านอยู่ตรงนี้ ฝังอยู่ใต้กุฏิเก่า หาหะ ไม่มีผ้าไตรไม่มีเครื่องบูชา มีเพียงลูกประคำที่ยังอยู่ในมือ และรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า พระใจเต้นแรง ก่อนที่เสียงแหบแห้งจะหลุดจากปากศพนั้น เขาฝังข้า คำพูดสั้นๆที่เย็นเฉียบเหมือนลมหายใจสุดท้าย พระเบิกตากว้าง เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดหอนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่เสียงของสัตว์ มันคือเสียงปลดปล่อยความจริงที่ถูกฝังมานานแสนนาน พระยืนนิ่ง ร่างกายชายเย็น เลือดยังซึมจากบาดแผลแต่จิตใจกลับจับจ้องที่คำพูดนั้น เขาฝังข้า คำพูดนั้นดังวนซ้ำในหัว ใคร ใครที่กล้าฝังพระอาจารย์ทั้งเป็น พระก้มลงมองศพใกล้ หาหะ ใต้เศษผ้ามีบางอย่างโผล่ออกมา กระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งขาดวิ่นถูกมัดติดกับลูกประคำ มือของพระสั่นเมื่อคลี่มันออก ตัวหนังสือจางๆยังพออ่านได้ ถ้าท่านพบกระดาษนี้แปลว่าข้าไม่ได้หายไปแต่ถูกทำให้หาย พระกลืนน้ำลายรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดครางเบาๆเข้ามาแนบข้าง สายตามันไม่ได้มองศพอีกแล้ว แต่มองไปยังป่าหลังวัด ตรงนั้น มีเงาดำเคลื่อนไหวช้าๆระหว่างต้นไม้ ไม่ใช่ลม ไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นคน ใครบางคนที่ยังคงเฝ้าดูวัดนี้ พระค่อยๆลุกขึ้นแม้จะเจ็บแขน สายตายังจับจ้องเงานั้น เงาที่กำลังหายเข้าไปในความมืด พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบาจากใต้โพรง เขายังอยู่เขาไม่ให้ใครรู้ พระจ้องมองไปยังแนวป่า เงานั้นหยุดเคลื่อนไหว เหมือนรู้ตัวว่ากำลังถูกจับตา ลมเงียบลงทันที ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงใบไม้ไหว แม้แต่เสียงหายใจของพระก็ชะงัก เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดขู่เบา หาหะ ดวงตามันเปลี่ยนไปอีกครั้ง จากเศร้าเป็นดุดัน พระหันไปพูดกับมันเสียงเบา นำทางให้ข้าโยมรู้ใช่ไหมว่าใครอยู่ในเงานั้น สุนัขพยักหน้าเบาๆเหมือนเข้าใจ แล้วมันก็วิ่งนำเข้าไปในป่า พระกัดฟันแน่น แม้เจ็บแผลแม้หัวใจเต้นแรง แต่ขาก็ก้าวตามไปโดยไม่ลังเล ป่าข้างหลังวัดเงียบสนิท เหมือนทุกกิ่งไม้กำลังเฝ้าดู สุนัขหยุดลงหน้าต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ตรงโคนไม้มีเศษผ้าเปื้อนดินผูกไว้กับลำต้น พระก้มลงดู ผ้านั้นเป็นจีวรสีเดียวกับที่พระอาจารย์รัฐเคยใส่ และตรงผ้านั้นมีรอยมือเปื้อนเลือด เขียนคำสั้นๆว่า ห้ามเปิดโปงไม่งั้นจะถูกฝังแบบข้า พระชะงัก ในวินาทีนั้นเอง เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากด้านหลัง มีคนกำลังเข้ามาใกล้ ไม่ใช่คนเดียว แต่หลายคน เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดเริ่มคำรามลึกในลำคอ พระหันกลับช้า หาหะ เสียงใบไม้แหวกออก แล้ว ร่างในชุดพระรูปหนึ่งก็โผล่พ้นเงาไม้ แต่ใบหน้าเขาไม่ได้สงบ ตรงกันข้าม เต็มไปด้วยความเย็นชา หลวงพี่ไปเจออะไรเข้าเหรอครับ พระยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก ชายในผ้าเหลืองตรงหน้าแม้แต่น้ำเสียงก็ไร้เมตตา เขาไม่ใช่พระจริง ดวงตานั้นไม่สะท้อนศรัทธา แต่เต็มไปด้วยเจตนาอำมหิต เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดยืนขวางหน้า คำรามใส่คนมาใหม่อย่างชัดเจน หลวงพี่เห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นหรือเปล่า เสียงอีกคนดังขึ้นจากด้านหลัง พระเหลือบตามอง ชายอีกสองคนในชุดชาวบ้านเดินตามออกมาจากพุ่มไม้ ถือจอบกับเสียมในมือ มือที่เคยขุด หรือยังคงขุดอยู่ พระถอยหลังช้าๆจนแผ่นหลังชนต้นไม้ หายใจเข้าลึกพยายามตั้งสติ พระอาจารย์รัฐท่านไม่ได้หายไป คนในผ้าเหลืองยิ้มเย็น อย่าเอ่ยชื่อท่านอีกเลยพระท่านไม่อยู่แล้ว พระสบตาเขาเต็ม หาหะ แต่ข้าพบศพของท่านพร้อมคำสารภาพใต้กุฏิ รอยยิ้มของชายในผ้าเหลืองเลือนหาย เงียบไปชั่วอึดใจ ก่อนจะพูดเสียงต่ำงั้นก็ไม่มีทางให้หลวงพี่กลับลงจากเขาได้แล้วล่ะ เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดคำรามลั่น มันพุ่งใส่คนหนึ่งทันที เสียงล้มดังสนั่น พระชายจังหวะนั้นวิ่งออกจากต้นไม้ แต่ยังไม่ทันได้พ้นวงล้อม มือสักๆของใครบางคนคว้าจับจีวรของท่านไว้แน่น เสียงผู้กระซิบใกล้หู ถ้าท่านพูดเรื่องนี้ออกไปจะไม่มีศพให้ฝังด้วยซ้ำพระกัดฟันแน่น มือที่จับจีวรถูกปัดออกด้วยแรงเฮือกสุดท้าย ท่านหันกลับมาเผชิญหน้าเต็ม หาหะ สายตาแน่วแน่ไม่หวั่นไหวอีกต่อไป ศพที่ฝังไว้จะไม่เงียบอีกแล้ว เสียงพระหนักแน่น เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดกัดชายเสื้อของชายอีกคน ลากเขาล้มลงกับพื้น เสียงร้องโหยหวนดังสะท้อนในป่าเงียบ ชายในผ้าเหลืองรีบถอยหลัง แต่เจอสายตาของพระจ้องไม่กระพริบ บอกมาทำไมต้องฆ่าท่านอาจารย์รัฐ เงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่อีกฝ่ายจะหัวเราะเบา หาหะ พระท่านรู้มากเกินไป รู้ว่าเงินบริจาคหายไปไหน รู้ว่ามีพระบางรูปไม่ได้มาปฏิบัติธรรมแต่มาล่าเงิน พระชะงัก ความเงียบโรยตัวอีกครั้ง ท่านอาจารย์พยายามเปิดโปงแต่เขาถูกฝัง ชายในผ้าเหลืองเดินเข้าใกล้ช้า หาหะ เสียงรองเท้าเหยียบใบไม้แห้งดังกรอบแกรบ และตอนนี้หลวงพี่ก็รู้มากเกินไปเหมือนกัน เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดกลับมาประจำที่ข้างพระ เลือดติดปากและขนมัน ดวงตาแดงฉานยังจ้องเขม็ง พระมองชายทั้งสามคน ก่อนพูดเสียงเย็น ข้าอาจไม่มีหลักฐานแต่มีพยาน เขาหันไปมองสุนัข และเจ้านี่จดจำทุกอย่างที่เกิดขึ้น คนในผ้าเหลืองชะงัก เสียงของมันสั่นเล็กน้อย มันแค่มันสุนัข มันเป็นแค่สัตว์ พระยิ้มจาง หาหะ แต่สัตว์ไม่เคยโกหก คำพูดนั้นทำให้ทั้งป่าสงบนิ่ง แม้แต่ลมก็หยุดพัด ชายในผ้าเหลืองกัดฟันแน่น มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด เจ้าจะเอาหมาเป็นพยาน เสียงเขาเปลี่ยนเป็นกร้าว เจ้ากล้าท้าทายศาสนาหรือ พระมองตรงไปในดวงตาของเขา ข้าไม่ได้ท้าทายศาสนา ข้าท้าทายคนที่หลบอยู่ใต้จีวรแล้วทำร้ายศาสนาต่างหาก เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดเห่าเสียงดัง ฟ้าร้องครืนเบาๆเหมือนธรรมชาติก็ร่วมรับรู้ เสียงแตกตื่นของชาวบ้านดังว่ามาจากอีกฟากของวัด พระเหลือบมอง แสงไฟฉายกระพริบจากกลุ่มชาวบ้านที่เดินเข้ามา เสียงหนึ่งร้องขึ้น มีคนเจอกุฏิเก่าถูกขุด มีศพพระอยู่ใต้พื้น ชายในผ้าเหลืองหน้าถอดสีทันที เขาถอยหลังช้า หาหะ ดวงตาหวาดระแวง พระไม่พูดอะไร เพียงแต่ยืนสงบ เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดเดินนำหน้าไปยังกลุ่มชาวบ้าน มันหอนเบาๆเหมือนเรียกใครบางคน และเมื่อแสงไฟฉายส่องกระทบร่างชายในผ้าเหลือง เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น นั่นไม่ใช่พระที่เคยอยู่วัดนี้ใช่ไหม เขาหายไปนานแล้วนี่ ชายคนนั้นรู้ตัวว่าหมดทางหนี เขาก้าวถอยหลังอีกก้าว แต่สะดุดรากไม้ล้มลงบนพื้นดินที่ตัวเองเคยฝังคนอื่นไว้ พระเดินเข้ามาใกล้ เสียงท่านแผ่วเบาแต่แน่นหนัก ธรรมะไม่เคยต้องซ่อนใต้ดิน แต่ความผิดของโยมมันจะไม่มีวันถูกฝังได้อีกต่อไป ชายในผ้าเหลืองนอนแน่นิ่งบนพื้น สายตาไม่กล้าสบใครอีก เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ มันยืนนิ่งเงียบไม่คำราม แต่สายตามันเต็มไปด้วยการตัดสิน เสียงฝีเท้าของชาวบ้านวิ่งเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อย หาหะ มีคนตะโกน แจ้งตำรวจแล้วกำลังจะถึง พระยืนนิ่งมือประคองแขนที่ยังเลือดซึม แต่แววตาสงบ แสงแดดยามเย็นเริ่มลอดผ่านยอดไม้ ทอแสงอ่อนลงบนใบหน้าของพระ ท่านเงยหน้ามองฟ้า เหมือนส่งใจไปยังผู้ที่ถูกฝังโดยไม่เป็นธรรม หลวงพ่อ ความจริงกำลังจะพ้นจากดินแล้ว เสียงของพระนุ่มนวล แต่ทุกคำพูดเหมือนฆ้องดังก้องในใจคนรอบข้าง ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันรอบศพที่ใต้กุฏิ บางคนพนมมือไหว้บางคนยืนน้ำตาคลอ พวกเขาเคยสงสัย เคยได้ยินข่าวลือ แต่ไม่เคยกล้าหาคำตอบ จนวันนี้ พระเดินกลับไปยังที่ที่เริ่มต้น ยืนหน้ากุฏิเก่า เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดเดินตามหลังขนของมันเปื้อนฝุ่นแต่ดวงตายังจ้องแน่วแน่ พระย่อตัวลูบหัวมันเบา หาหะ โยมขอบใจเจ้ามาก เจ้าคือเสียงของผู้ที่พูดไม่ได้ เจ้าสุนัขมองขึ้น เหมือนจะเข้าใจ และหางมันก็เริ่มแกว่งเบา หาหะ แสงสุดท้ายของวันลับลงหลังแนวเขา ทิ้งไว้เพียงความเงียบ และความจริงที่ไม่มีวันถูกฝังอีกต่อไป ยามค่ำคืนมาเยือน วัดร้างกลางป่าไม่เงียบเหงาอีกต่อไป แสงจากไฟฉายของเจ้าหน้าที่ส่องไปทั่วบริเวณ ตำรวจกำลังเก็บหลักฐาน ศพของพระอาจารย์รัฐถูกนำขึ้นมาบูชาอย่างสมเกียรติ ไม่มีใครพูดอะไรมาก เพราะความจริง ดังเกินพอ พระรูปนั้นยืนอยู่ห่าง หาหะ ไม่ได้แสดงความโกรธไม่ได้แสดงชัยชนะ มีเพียงความสงบในแววตาที่เคยสั่นไหว เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดนั่งอยู่ข้าง หาหะ มันไม่หอนไม่เห่าอีก แต่ตายังมองไปยังจุดเดิม ใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่ซึ่งความเงียบเคยปิดบังความผิด เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามา ยกมือไหว้ ขอบพระคุณหลวงพี่ที่กล้านำความจริงออกมา พระยิ้มบางๆพยักหน้ารับเบา หาหะ ข้าก็แค่เดินผ่านมาในป่า แล้วพบสิ่งที่ไม่ควรถูกลืมไว้ใต้ดิน เสียงใบไม้ไหวเบา หาหะ สายลมค่ำพัดเย็นเฉียบ พระยืนมองกุฏิไม้เก่าๆที่ถูกปิดตายอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อซ่อนอะไรอีก มันจะกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนระลึกถึง ในฐานะ บทเรียน ว่าศาสนาไม่เคยผิด แต่คนบางคนต่างหากที่หลงผิดในใจตน พระพนมมือไหว้เบาๆไปทางกุฏิ แล้วหมุนตัวเดินจากไป เจ้าเยอรมันเชพเพิร์ดลุกขึ้นเดินตามติดไม่ห่าง สองร่างเงียบ หาหะ บนทางดินสายเดิม มุ่งหน้าสู่แสงจันทร์ที่กำลังสาดส่อง และเรื่องราวของวัดร้างแห่งนี้ ก็จะไม่ถูกฝังไว้ใต้เงาอีกต่อไป บทสรุปตอนจบของเรื่อง เช้ารุ่งใหม่ที่ป่าเงียบสงบ แสงอาทิตย์แรกของวันสาดลงบนทางดิน พระรูปนั้นยืนอยู่ที่เชิงเขา มองย้อนกลับไปยังวัดร้างที่เคยเงียบงัน บัดนี้ไม่มีความลับใดถูกฝังไว้อีกแล้ว เสียงนกเริ่มร้องจากยอดไม้ เจ้าสุนัขเยอรมันเชพเพิร์ดนอนสงบอยู่ข้าง หาหะ มันดูอ่อนแรง แต่แววตายังมั่นคง พระลูบหัวมันเบา หาหะ โยมได้ปลดปล่อยสิ่งที่ถูกกักไว้มานานแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะเดินต่อ พระยกกลดขึ้นบ่า แล้วเริ่มก้าวไปตามทางดิน สายตาไม่หันกลับ เพราะสิ่งที่ต้องเปิดเผยได้เผยหมดแล้ว สิ่งที่ต้องถูกชำระก็ได้รับการชำระ มีเพียงเสียงลมเบาๆพัดตามหลัง เสียงที่เหมือนคำขอบคุณจากใครบางคน ที่เคยถูกฝังทั้งร่างกายและความจริง วัดร้างหลังนั้นยังคงอยู่ แต่ไม่ได้เงียบเหงาอีกต่อไป มันกลายเป็นสถานที่แห่งการเตือนใจ ว่าแม้ในที่มืดที่สุด แสงเล็กๆของความกล้าก็สามารถนำทาง สู่ความจริงและความยุติธรรม เรื่องราวจึงสิ้นสุดลงณจุดที่ความเงียบหมดความหมาย และความจริงได้กลับมายืนอยู่ในแสงแดดอีกครั้ง